สวัสดีครับนี่นะวันนี้ผมก็ มาใส่ดิสเบรกนี่นะให้พี่เขานะครับคันเขียว นี่นะเนี่ย มีอยู่เรียบร้อยแล้ว
ดีดี
อันนี้อุปกรณ์พี่เขาเอามาเองนะก็ เป็นปั๊มบนสีเขียวสองข้างเลยนะครับแล้วก็ไอ้ด้านล่างก็เป็นปั๊ม สอง pot นะครับ นะ คลิกสีเขียวนี่นะปั๊มนี่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เป็นปั๊มแต่งสวยงามมากนะครับ นี่นะ ทำกันตอนฝนตกนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นทรงแบบนี้ ใช้เป็นปั๊มของนิชิน2 pot นะครับ2 pot นะแล้วก็ใช้พวกจานเวฟนี่แหละนะครับสายที่ร้านนะครับ นี่นะงานเชื่อมก็ไม่ได้ขัดออกนะขัดขาวเฉยๆขัดเงาแต่ว่ามันยังเหลือเกล็ดอยู่นะนี่นะครับ รับประกันศูนย์ตรงแน่นอนนะครับศูนย์ตรงแน่นอน อันนี้บีบเบรก เนี่ยถ้าสมมติว่าศูนย์มันไม่ตรงนะมันจะบิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับไม่บิดหน้าก็บิดหลังนะ อันนี้มันจะออกมาพร้อมๆกันนะครับผม นี่ลองขับแล้วเบรกอยู่ดีมากนะครับ นี่นะ ฝนมันตกเป็นรถรุ่นเดียวกันหมดเลยนะที่ร้านตอนเนี้ยรุ่นแรกรถตัวแรกนะครับนี่รถพี่เขาทำสีเขียวมานะเบรกดีมาก เราถามพี่กันหน่อยพี่เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้ลองขับแล้ว
ดีครับ ดี รู้สึก หนึบเหมือนใช้เบรกหน้าเลย
มันรู้สึกหนึบมันใช้เบรกหน้าเลย ต่อปุ๊บถึงเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อโอเค นี่นะ สีเขียวพี่เขาชอบสีเขียวนะว่างั้นเถอะนี่นะก็สีเขียวมือก็สีเขียว เข้ากันหมดเลยนะ เนี่ยใครสนใจอยากได้ดิสเบรคหลังแบบคันนี้นะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับ หรือว่าถ้าจะหาอุปกรณ์มาเองแบบพี่เขาหามาแบบนี้ก็ได้นะ หาอุปกรณ์มาเองแล้วก็ถ้าได้อุปกรณ์มาครบแล้วค่อยนัดที่ร้านมาทำนะครับนี่นะตามนี้เลยนี่พี่มาจากไหนนะครับ
บางบัวทองฮะ
พี่
บางบัวทอง
เขามาจากบางบัวทองนะครับนี่ผมก็อยู่บางบอน นี่นะเรียบร้อยแล้วโน่นก็คันหนึ่งคันนู้นสีขาว นู้นก็เสร็จเมื่อเช้านะครับเสร็จเมื่อเช้าผมพามาดูแล้วกันหน่อยนึง นะเนี่ย เสร็จแล้ว เนี่ยนี่ก็เป็นปั๊มโซนิกนะปั๊มโซนิก นะพี่เขายังไม่มาเอานะพี่เขาบอกว่าจะมาช่วงบ่ายนะ นี่เสร็จแล้วนะสรุปอยู่บ้านนี้ก็มีอยู่ประมาณ2 คันนะครับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกอยากเข้ากล้องด้วยนู่น หน่วยงานเทศบาล <laughs> เทศบาล นะโอเคนะครับใครจะมาทำดิสเบรคหลังก็อยู่ในซอยนี้นะเอกชัย 83/1 แถวๆบางบอนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ไปแล้วนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม